อืม ผจญภัยมาเหนื่อยๆก็ต้องหลับสักงีบครับผม โอเค คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินเอาตื่นแล้วกูยังไม่ทันร้องเลย โอ้ จะขายเสียงหน่อยก็ไม่ได้ครับ อ่า ท่านจะเห็นว่าไอเทมผมเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ ไม่ใช่เพราะอะไรครับ ผมไปหานอกรอบมา แล้วก็ไอเนื้อกวงเนื้อกวาง อ่า ท่านจะเห็นว่า quest แดงนะครับ ไม่ต้องสงสัย เพราะว่า ผมไปล่าเจ้านี่มา อืม นี่ เนี่ยครับ บอสของเจ้าแรปเตอร์ เวโลซิโดมนะครับผม พอล่าเสร็จมันก็เปิด quest เนี้ย ผมเพิ่งเห็น แต่ผมยังไม่ทำครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เอ่อ รอทำมาตอนนี้แหละ โอเค อ่า นี่ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าไอเทมที่มันต้องการมีอะไรบ้าง กระดองปูแดงนะครับผม แล้วก็เห็ด เอย เอ่อ อะไรวะ herb เป็นสมุนไพรกลางคืนนะครับผม แล้วก็ หินพระอาทิตย์ เนาะ yes หมุนมาซื้อไอ้นี่รอบหนึ่ง ไม่เอา โอเค เราไปล่าเวโลซีโดมกันครับ เอาไอเทมมา คือ quest นี้นอกจากล่าแล้วนะครับ ผมจะมาหาไอเทม ให้คุณอีก อีกอย่างหนึ่ง เออ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ Night Herb เป็น เอ่อ สมุนไพรกลางคืนนะครับ ถ้าล่าตอนกลางวันมันจะได้ Day Herb ล่าตอนกลางคืนได้ Night Herb กูฟันอะไรโดนบ้างเนี่ย โดนด้วยเว้ย โอ้โห ตายเลย อย่ากระโดดนะ อย่าโดด อย่าโดด เออ ไม่โดดดีครับ เรากระโดดครับ จะเห็นว่าดาบเหล็กอันนี้แรงนะครับผม ในช่วงต้นเนี่ย อืม คือสำหรับพวกที่เขาเล่นเก่งๆแล้วเข้ามาดูนะครับ ก็ อย่าไปวิจารณ์มากเลยครับ ผมก็ผู้เล่นใหม่ อืม ที่ที่ผมมาหาที่แรก อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อยู่ข้างหน้าเราแล้วเนี่ย อืม ฮักเบอร์รี่ เอามาทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยครับ ในเฮิร์บ เออ ใน quest ของผมนี่มันขาดแค่อันเดียว ผมก็หาเฉพาะอันเดียว ส่วนใครที่เล่นไปไกลๆแล้วนะครับ คุณจะประสบปัญหาขาดแร่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน มันจะชื่อแร่สีน้ำเงินอยู่ไหน อันนี้สีฟ้า เดี๋ยวสีน้ำเงิน ม่วงๆ ถ้าเจอใน quest นี้ผมก็จะบอก อ่า เจอแล้ว ไอ้แร่ชนิดนี้นะครับ อ่า เจอสองอันเลย โชคดี โชคดี นะครับ เป็นแร่แร่ห้านะครับผม มันจะหาได้ที่ map สี่นะครับ map เอ่อ map แปด แล้วก็ map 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 เจ็ดข้างบน อ่า ส่วนใครที่ไม่รู้ว่า iron ไปหาที่ไหนได้ ก็ เอ่อ map เนี้ย map สาม map หนึ่ง map เจ็ดข้างล่าง แค่นั้นแหละครับ กูวิ่งหนีอะไรมาวะเนี่ย เรื่องลงเรื่องแรกไปหากันทีหลังครับ อืม อ้อ ลืมไป ผมเจอไอ้เจ้านี่สองครั้งแล้วนะครับผม ครั้งนี้ครั้งที่สอง เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าเวโลซิโดมเนี่ย มันจะไม่อยู่ที่ map เดิมละ เขาก็จะไม่มี cutscene ด้วย ส่วน ส่วนใครที่เล่น เจอกับมัน quest แรกนะครับ มันจะอยู่ที่ map แปดเนี่ยครับ อีอี อ่ะ ไป map เจ็ดข้างบนเลยดีกว่า ไปทาง map หกนะครับ map เจ็ดข้างบน เฮ้ย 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 แมป มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยน่ะ เออ นั่นแหละ อืม หมุน ผมไม่อยากให้มันหลุดไป map สามหรอกครับ map สามมันมีปูสู้ยาก ส่วนใครอยากจับไอ้เจ้านี่นะครับ เดี๋ยว อ่า มันมีทริคอยู่ ก็คือ ตอนที่มันใกล้ตายมันจะวิ่งหนี ไปแมปอื่นนะครับ คุณอย่า เวลาคุณ วางกับดักแล้วเนี่ย คุณอย่าไปปาเลยทันทีครับ ไอ้ระเบิดหลับเนี่ย ให้คุณฟัน ไปสักหนึ่งเซตก่อน ถ้าเป็นดาบแรงๆ คุณก็ฟันแค่ครั้งเดียวพอ นะครับ เสร็จแล้วคุณค่อยปาระเบิด ไปทีหลัง สองนัดก็พอ มันก็หลับละ เข้าสู่โหมดว่าลงแขน ฟันไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันจะหนีถือว่ามันใกล้ตาย คุณก็ฟันต่ออีกสักสองเซต มันก็จะตายแหละ ส่วนจังหวะทานยาของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ คุณก็ ง่ายๆเลย จังหวะทานยามันก็ตอนที่มันโดดดึงดังเนี่ยครับ อย่าไปดิโอ นะครับ ตอนมันหนีก็ได้ ไม่ก็ตอนจังหวะมันกระโดดดึงดึงดังดัง คุณก็กินได้เลยช่วงนั้นน่ะ มันไม่มีพิษมีภัยหรอก แมปที่เจ้านี่มันจะวนไปบ่อยๆนะครับ ก็คือแมปสาม แมปเจ็ด แมปห้า แมปแปด มีบ้างอะไรบ้าง อยู่ดีก็กระโดดมาจากไหนไม่รู้ อย่าร้อง ครั้งแรกครับ เจ็บนิดเดียวไม่ถึงตายครับผม เฮ้ย โอ้โห สมาคมปูแห่งชาติ นี่มันปู นี่มันปู โอ้ ใครโทรมาวะ จู จูโดนอีกแล้ว มันมีแต่ปู มีแต่ปู ปกติผมก็ไม่อะไรกับปูมากหรอกครับ แต่ว่า นะ จะอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ย ฝันไม่โดน อืม โดนอย่างเงี้ย เหี้ยอารมณ์เลยกู สู้ไม่สะดวก สู้ไม่สะดวก โอเคเปล่า โอเคครับ กำจัดปูกัน หนีไปแล้ว พ่อมึง พ่อมึง มันหนีไปแล้ว ไหนๆก็ได้ โอ้โห ฟันปูแล้วเด้ง ฟันปูแล้วเด้งไม่เท่าไหร่ครับ ผมเคยฟันยุงแล้วเด้ง โคตรเลย อืม ฉันมันคนหลงทาง โดนจิ้มอีกแล้ว อืมอืมอืมมันหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กินไปให้หมดเลยแล้วกัน แน่นอนครับ มันต้องมาแมปเจ็ดแน่เลย ผมเดาว่างั้นนะ อืม ถ้ามันยังไม่มาก็ช่างมันครับ เรามีพรีเซนเตอร์กระดูกนิดหน่อย มีผู้รู้เหตุการณ์เพียบไปหมดเลย ผู้รู้ผู้เห็น ไอ้นั่นมันไม่รู้ไม่เห็น โอเคครับ เราเจอโจทย์แล้วแหละ เราก็เมินโจทย์แล้วครับ ปล่อยเขาคุยคนเดียวไป เราก็เมินเขา ไม่สนใจ ทำอะไรวะ ทำอะไร ไม่สนใจ อะไรวะ โอ้ อยู่เฉยๆมันตีไม่โดนเลย โอเคครับ คุณต้องทำตัวเฉยๆนะครับ แค่ขนาดนี้มันยังตีผมไม่โดนเลยเนี่ย จะเห็นว่าผมมีเวลาขนาดนี้นะครับ มันก็ยังตีผมไม่โดน เพราะฉะนั้นคุณกินยา ยังไงก็สบายครับตัวนี้ ยังไงก็ไม่ตีครับ เอาพูดไม่ทันขาดคำตีละ โอเค โอเค เรามาคุยกันด้วยดีดีกว่า แต่ผมไม่ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ กดที่จะไปคุยกับมันด้วยดีครับ เราก็จัดการ เนี่ยโอ้โหหนีแก เสียใจครับ ฆ่ามันไม่ได้ในแมปเดียวเนี่ย อยู่นี่ อ้าว เอายืนหน้าโง่อยู่ อย่ากระตุกได้ไหม เห็นใจกูหน่อย คุณดูไม่ติด โอเคครับ ตายแล้วแน่นอน อ่า เป็นไปตามคาด นะครับ ขนาดลูกสมุนของมันยังกระโดดไม่โดนผมเลย อืม อืม กระตุกแดก เฟรมลง frame rate กระจุยกระจายหายไปไหนไม่รู้ อืม อ๋อ อย่าเดินเลย อย่าเดินเลย โอ้ สังเกตดีๆนะครับ เวลาไอ้นี่ร้องมันจะมีลูกคอครับผม ครับ มีลูกคอมาดิ ลูกคอ ไม่มีลูกคอ อุตส่าห์พรีเซนต์ไว้เยอะทำหน้าแตก นะครับ แล่มันเลย อืม ได้แต่ไอเทมดีๆไว้รอบนี้ ดมตูดหมูน้อย อืม อืม nice โอเคครับ จบ quest ไปด้วยดีนะครับ โอเค ตัดไปตัวต่อไปเลย